¡Vamos a

ขอโทษทีที่ผลบกวนส้นตีนเพื่อนผมแม่งก็กวรส้นตีนเพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีนเรื่องของเรื่องผมแม่งกวรส้นตีนอยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีนข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีนไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีนเรามันเด็กบ้านๆเด็กกวนส้นตีนอารวิดีอย่าทะลนึ่ง คุยมึงอย่าเพิ่งอัเย็ดแม่เอาไว้เจอกันซึ้งๆต่อหน้าละคอยดูไอตอนกูบ้ามึงอย่าอึ้งพูดดีๆด้วยแล้วทำเป็นขึ้นโถาอายไอบ้ากันเด่นหน้าไปไกลๆไหนก็นดีไม่ต้องเจอกันบ่อยเพื่อนกินดูไม่ค่อยอร่อยเพื่อนรวยถอยๆกูก็มีแต่ว่าไม่แย่ก,กับมีใครเขาชวนไปต่แล้วก็ตีออาเราไม่ดีเม่งควรสนตีน จะไหวและไอเซลในสมองมึงก็ไม่ค่อยจะไหลต้องให้หมอคนที่2วินิจฉัยที่มึงป่วยที่มึงหลอนหันหัวนอนไปทิศไหนหรือว่าเป็นเพราะชอบยอมแพ้เป็นนิสัยผมที่มันขั้นหัวไวก้การท์ทีไหนไม่เห็นต้องทําเป็นมาสือแล้วก็ไขส่สนตาพายเอาไปแทงทอกถูแล้วก็ไถเย่ <Yeah. S 2> ไม่ค่อยภากเพียรแต่เสรกจเป็นเสียนลงคำปล่อยแรปเนียนเนียนไปเยี่ยมเยียนคนดำ mm hmm. กลัวมติและเกรียนมป็นกุเกรียนกงกำลังคนสิบแปดปีบวชเรียยังไม่สเสถียรสมทบเขาว่ากูเฮียและเป็นคนดื้อคนนัน mm hmm. พอเปิดให้วอททำไมมีคนลงซับไม่ต้องมีชื่อในชััแตต่่วววามีชชูบน้้รปเกงงไั้น Yeah, that's true. I never had a big hit. I always wonder why you try to keep up with this shit. Them big red by your mama lipstick. You should watch your cut because she had a big c l i c k It kills me, and you should mind your business. Did you have a minute? I will tell you what it is. Your dad l i v i n feeling great with this bitch because your mama pussy not that delicious. กูมีอีกสิบกว่าชีวิตที่ต้องเลือกต่อให้กูลาให้กูล้มแล้วก็เลือดเราไม่ค่ามันก็ค่าโลกมันเย็ดแล้วก็เยือกเลยเข้าใจธรรมชาติบางชีวิตก็ต้องเชื่อแต่เกิดเป็นคนสีในสักมึงต้องเคลือบสร้างทีละฐานพอแค่ทิวไม่ต้องเชื่อประชาชนใช้ความเชื่อไม่ใช่เชื่อรัฐบ หน้าส้นตีนให้พวกกูไม่ได้เลือกอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งควรส้นตีนมีเรื่องให้ตีอย่าเพิ่งควรส้นตีนไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามาควรส้นตีนพวกกูจะเต้นกันแบบควรส้นตีนอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งควรส้นตีนบ้าไม่มีซีอย่าเพิ่งควรส้นตีนเด็กปากดีอย่าเพิ่งควรส้นตีนไหนมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีน ขึ้นบีโจกจนคอมึงอะเคร็ดเพลงเฮอะไรมีแต่ทองมีแต่เพชรเย็ดแรปอย่างกากมึงอย่าเก็กใช่มึงอาจจะหล่อแต่ว่ากระดอมึงอะเล็กเย็ดแม่ลอกเอาสไตล์พวกกูไปแอคเหมือนกับเฟรชปาดเข้าเลนในโค้งสุดท้ายเหมือนกับแซบทำรับบ้าใส่แว่นตกท่อเหมือนกับเอฟไปถามเอ็ซีทั่วประเทศเขาบอกกูเบสอฟเดอะเบสเช็คแรปเปอร์ไปหมื่นเป็นพันกูเห็นได้ชนกันพันละวันและกูไม่สนไอ้พวกที่สองเธอเป็นพยองเป็นเจ้าพลังทำไมถึงต้องให้สั่งให้สอนเพราะในสมองไม่ยอมจะจำว่าเรียลไรคอร์ดกับลายฉลองไอ้พวกจ้องหองมึงควรจะฟังกูแค

เพื่อนผมแม่งก็กวน้นตีนเพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวน้นตีนเรื่องของเรื่องผมแม่งกวน้นตีนอยู่ว่างๆออกมากวน้นตีนข้างบ้านแม่งก็กวน้นตีนไม่มีใครจ้างให้ออกมากวน้นตีนเรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวน้นตีนอาเราไม่ดีอย่าทะลึ่งคุยมึงอย่าเพิ่งเอเยดแม่เอาไว้เจอกันซึ้งๆต่อหน้าละคอยดูไอตอนกูบ้ามึงอย่าอึ้งพูดดีๆีด้วยแล้วทำเป็นขึ้นถอยบ้ากันเด็นหน้าไปไกลไหนก็ดีไม่ต้องเจอกันบ่อยเพื่อนกินดูไม่ค่อยอร่อยเพื่อนรวยถ่อยก็ถ่ายกูก็มี อย่าพึ่งควรสนตีนมีเรื่องในสีอย่าพึ่งควรสนตีนไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามาควรส้นตีนพวกมึงจะเต้นกันแบบควรสนตีนอารมณ์ไม่ดีอย่าพึ่งควรสนตีนบ้าไม่มีสีอย่าพึ่งควรสนตีน ปากดีอย่าเพิ่งควรส้นตีนไหนมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีนใครเขาก็รู้ว่ามึงไม่ค่อยจะไหวและไอเซลในสมองมึงก็ไม่ค่อยจะไหลต้องให้หมอคนที่สองวินิจฉัยที่มึงป่วยที่มึงหลอนหันหัวนอนไปทิศไหนหรือว่าเป็นเพราะชอบยอมแพ้เป็นนิสัยผมที่มันขั้นหัวไวก้การการที่ไหลไม่เห็นต้องทําเป็นมาสือแล้วก็ไข่สองตาพายเอาไปแทงทอกถูแล้วก็ไถเย yeah ่ไม่ค่อยพากเพียรแต่เส้นเป็นเสียนลงคำปล่อยรับเนียนเนียนไปเยี่ยมเยียนคนดำกลัวส้นตีนลเล็ก,เร,กเรียนม18ป็นกูเปลี่ยนกองก้าว่าคนสิบแปดปีบวชเรียนยังไม่สว ไม่มีคนลงซบไม่ต้องมีชื่อในชั้นแต่ว่ามีชื่ออยู่บนชั้นแรปเปอร์ออฟเดอะยีชั้นพวกมึงกรองไว้ตรงนั้น yeah that's true I never had a big hit I always wonder why you try to keep up with that shit Then big red by your mama lipstick you should watch her c u t because she had a big clit Excuse me and you should mind your business Did you have a minute I will tell you what it is Your dad live n t feeling great with t h a s bitch Because your mama pussy not that delicious กูมีอีกสิบกว่าชีวิตที่ต้องเลือกต่อให้กูลาให้กูลลมแล้วก็เลือดเราไม่ค่ามันก็ค่าโลกมันเด็ดแลวก็เยือกเลยเข้าใจธรรมชาติบางชีวิตก็ต้องเชื่อแต่เกิดเป็นคนสีใน ต้องเคลือบสร้างถิ่และฐานพอแค่ทิวไม่ต้องเทือกประชาชนใช้ความเชื่อไม่ใช่เชือกัฐบาาหน้าสตีนให้พวกกูไม่ได้เลือกอารมณ์ไม่ดีอย่าพึ่งข่วนสตีนมีเรื่องใหสีอย่าพึ่งส่วนสตีนไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามาข่วนสตีนพวกคุณจะเต้นกันแบบโ่วนสตีนอารมณ์ไม่ดีอย่าพึ่งข่วนสตีนบ่าไม่มีสีอย่าพึ่งข่วนสตีนเด็กปากดีอย่าพึ่งข่วนสนตีนไหนมาเตะปากทีได้หน้าสนตีน ขึ้นบีโจกจนคอมึงไอะเคพ็ดเพลงเฮียอะไรมีแต่ทองมีแต่เพชรเย็ดแรปอย่างกากมึงอย่าเก็กใช่มึงอาจจะหล่อแต่ว่ากระดอมึงไอะเล็กเย็ดแม่ลอกเอาสไตล์พวกกูไปแอคเหมือนกับเฟรชปาดเข้าเลนในโค้งสุดท้ายเหมือนกับแซบทำรับป้าใส่แว่นตกท่อเหมือนกับเอบไปถามมีซีทั่วประเทศเขาบอกกูเบสออฟเดอะเบสเช็คแรปเปอร์ไปหมื่นไปพันกูเห็นได้ชนกันพันละวันและกูไม่สอนไอ้พวกที่สองถ้าเป็นพยองเป็นเจ้าพลังทำไมถึงต้องให้สั่งให้สอนพราในสมองไม่ยอมจะจำว่าเรียวได้คอร์ดกับลายฉลองไอ้พวกจ้องห่งมึงกลัวจะฟังกูแค่อยากด่่่่่่่าาาาคคคคคคนนนพพวววววกกกกกกแแ้้้้้มมมมึึงงงไไไไสสสสใใรรรจจะะะดดขออออบบุณูููััตตต์์ททีีลลลลลลลปชเเยื เอาเงินไปเพิ่มให้น้องอย่าให้มันฟ้องว่ามึงระยับอ้อขอโทษทีที่ปบกวนส้นตีนเพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีนเพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีนเรื่องของเรื่องผมแม่งกวนส้นตีนอยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีนข้างบ้านแม่งกกวนส้นตีนไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีนเรามันเด็กบ้านๆเด็กกวนส้นตีนอาเราไม่ดีอย่าทะลึงคุยมึงอย่าเพิ่งเอย็ดแม่เอาไว้เจอกันซึ้งๆต่อน้าละคอยดูไอตอนกูบ้ามึงอย่าอึ้งพูดดีๆด้วยแล้วทำเป็นขึ้นถอยบ้ากระเด็นหน้าไปไกลๆหน่อยก็ดีไม่ต้อง เพื่อนกินดูไม่ค่อยอร,ร่อยเพื่อนรวยไทยๆกูก็มีแต่ว่าไม่อยากจะมีใครเขาช่วนไปไต่แล้วก็ตี uh. อ่ามร์ไม่ดีอย่าพึ่งควรสนตีนมีเรื่องให้สีอย่าพึ่งควรสนตีนไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามาควรสนตีนพวกคุณจะเต้นกันแบบควนสนตีนอาามร์ไม่ดีอย่าพึ่งควนสนตีนบ้าไม่มีสีอย่าพึ่งควรสนตีนเด็กปากดีอย่าพิ่งควรสนตีไหนมาเตะปากทีไี้หน้าสนตีน เขาก็รู้ว่ามึงไม่ค่อยจะไหวและไอเซลในสมองมึงก็ไม่ค่อยจะไหลต้องให้หมอคนที่สองวินิจฉัยที่มึงป่วยที่มึงหลอนหันหัวนอนไปทิศไหนหรือว่าเป็นเพราะชอบยอมแพ้เป็นนิสัยผมที่มันข้าดหัวไว้กันการที่ไหนไม่เห็นต้องทําเป็นมาสือแล้วก็ไข่สนตาพายเอาไปแทงทอกถูแล้วก็ไถเย่ h ไม่ค่อยภากเพียรแต่เสึกเป็นเสียนลงคําปล่อยแรปเนี่ยเนียนไปเยี่ยมเยินคนดํกคนสมติ้งและเกรียนเป็นประกุเกรียนกงก้ามนคน18ปีบวชเรียยังไม่สถียนทรงทมเขาว่ากูเฮียแลวเป็นคนดื้อคนรันพอเปิดให้วตดทำไมมีคนลงซ้ำ with no nothing. Yeah, that's true, I never had a big hit I always wonder why you try to keep up with this shit Then big brand by your mama lipstick You should watch her cut because she had a big clit It kills me and you should mind your business Did you have a minute? I will tell you what it is Your dad leave it feeling great with this bitch Because your mama pussy not that delicious มีอีกสิบกว่าชีวิตที่ต้องเลือกต่อให้กูลา้าให้กูลม้มแล้วก็เลือกเราไม่ค่ามันก็ฆ่าโลกมันเจ็นแล้วก็เยือกเลยเข้าใจธรรมชาติบางชีวิตก็ต้องเชื่อแต่เกิดเป็นคนสีในสังคงต้องเคลือบสร้างถิ่นฐานพอแค่ทิวไม่ต้องเทือกประชาชนใช้ความเชื่อไม่ใช่เชือกรัฐบาลานนาสนตินให้พวกกูไม่ได้เลือกอารมณ์ไม่ดีอย่าพึ่งควรสตีนมีเรื่องให้สีอย่าพึ่งควรสตีนไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามาควรสวตีนพวกคุจะเต้นกันแบบค้น อารมณ์ไม่ดีอย่าพุพ่งป่วนส้นตีนบ้าไม่มีสีอย่าพุพ่งป่วนส้นตีนเด็กปากดีอย่าพุพ่งป่วนส้นตีนไหนมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีนขึ้นบีจอกจนคอมึงอระเคล็ดแทงเฮียอะไรมีแต่ทองมีแต่เพชรเย็ดแรปอย่างกากมึงอย่ากเก๊กใช่มึงอาจจะหลอ่อแต่ว่ากระดอมึงองิเล็กเย็ดแม่ลอกเอาสไตล์พวกควีแอคเหมือนกับเฟรช แลนในเขาสุดท้ายเหมือนกับแซบทำรับเปอร์ใส่แวน่นตกท่อเหมือนก B, MC, ับแอบไปถามเอ็ซีทั่วประเทศเขาบอกกูเบสออฟเดอะเบสเช็คแรปเปอร์ไปหมื่นเป็นพันหมื่นด่ชนกันพันละวันแล้วกูไม่สอนไอ้พวกที่สองถ้าเป็นพยักเป็นเจ้าพลังทำไมถึงต้องให้สั่งให้สอนพัานในสมองไม่ยอมจะจำว่าเรียวได้คอร์ดกับลายฉลองไอ้พวกจ้องห่อมึงควรจะฟังกูแค่อยากด่าคนพอ่อคนแมบบ่พวกมึงไม่สอนว่าใครจะดด้ขอบคุณกูบ้างไอ้สัตว์ที่ลอกสไตล์ตไปใช้ในแต่แตละค่ามึงควรจะลดลูกเสียลูกเรือทำนองก็เนินในแต่ละลำแล้วก็เอาเงินไปเพิ่ ไปแล้วเนี่ยข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีนไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีนเรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีนอาเราไม่ดีอย่าทะลึ่งคุยมึงอย่าเพิ่งไอเย็ดแม่เอาไว้เจอกันซึ้งตอนหน้าละคอยดูไอ้ตอนกูบ้ามึงอย่าอึ้ง ูดดีๆด้วยแล้วทำเป็นขึ้นถอออยบ,บ้ากระเด็นหน้าไปไกลๆหน่อยก็ดีไม่ต้องเจอกันบ่อยเพื่อนกินดูไม่ค่อยอร่อยเพื่อนรวยๆถอยๆกูๆก็มีแต่ว่าไม่อยากะมีใครเขาชวนไปไต่แล้วก็ตีออาเร์ไม่ดีอย่าพิ่งควร้นตีนมีเรื่องให้สีอย่าพิ่งกวส้นตีนไม่ใช่เพื่อนเล็กอย่ามาควส้นตีนพวกคุณจะเต้นกันแบบคว,วส้นตีนอเราไม่ดีอย่าพิ่งควร้นตีนบ้าไม่มีซีอย่าพิ่งควร ปากดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีนใครเขาก็รู้ว่ามึงไม่ค่อยจะไหวและไอเซลในสมองมึงก็ไม่ค่อยจะไหลต้องให้หมอคนที่สองวินิจฉัยที่มึงป่วยที่มึงหลอนหันหัวนอนไปทิศไหนหรือว่าเป็นเพราะชอบยอมแพ้เป็นนิสัยผมที่มันขั้นหัวไว้ก,การที่ไหนไม่เห็นต้องทําเป็นมาสื่อแล้วก็ไข่สนตาพายเอาใบแทงทอกถูแล้วก็ไถเยี่ยมไม่ค่อยภากเพียรแต่สุดเป็นเซียนลงคำปล่อยแรปเนียนเนียนไปเยี่ยมเยียนคนดำกลัวส้นตีนและเกรียนไม่เป็กเนกล,กลนเพรียนกงกัมเป็นคนสิบแปดปีบวชเรียยังไม่สะ ทำไม่มีคนลงซ้ำไม่ต้องมีชื่อในชัดแต่ว่ามีชื่ออยู่บนชั้นแรปเปอร์ออฟเดอะยีชันพูดบึงกองไวต้ตรงนั้น yeah that's true I never had a big hit I always w o n d e r why you t r y to keep up with that shit then big red by your mama lipstick you should